สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงวาฬหลังค่อมกันครับ เมื่อปลายปีที่แล้วครับ ได้มีข่าวว่ามีวาฬหลังค่อมตัวหนึ่งได้เดินทางไกลถึง หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเมตร ซึ่งเป็นระยะทางที่ไกลเกือบ สอง เท่าเป็นระยะทางที่วาฬหลังค่อมในอพยพปกติครับ โดยปกติแล้วครับ วาฬหลังค่อมก็จะมีการอพยพ หรือว่าเดินทางไกลในแนวเหนือใต้ครับ ก็คือหากินในบริเวณที่มีอากาศเย็น แล้วก็ลงอพยพลงมาผสมพันธุ์หรือว่าออกลูกในบริเวณที่อากาศอบอุ่นกว่า หรือว่าที่อยู่ใกล้แถบเส้นศูนย์สูตร แต่วาฬตัวนี้ครับไม่ได้เดินทางในแนวเหนือใต้แบบปกติครับ แต่ว่ามันได้เดินทางเป็นเส้นโค้ง แล้วก็เป็นการเดินทางที่ไกลที่สุดที่เคยมีมา ซึ่งวาฬตัวนี้ครับก็ถูกถ่ายภาพไว้ได้เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ในปี สองพันสิบสาม นักวิทยาศาสตร์ได้ถ่ายภาพวาฬหลังค่อมเต็มวัยตัวผู้ตัวหนึ่งนอกอ่าวทริบูกาบนชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกของโคลัมเบีย โดยมันเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มวาฬหลังค่อมอีก เจ็ด ตัว ซึ่งเป็นการติดตามและก็เก็บข้อมูลตามปกติครับ เช่นเดียวกับในปี สองพันสิบเจ็ด วาฬตัวเดียวกันนี้ครับได้รับการรายงานว่าพบอยู่ที่บาฮีอาซาลาโน นอกชายฝั่งโคลัมเบียในมหาสมุทรแปซิฟิก ห่างจากจุดพบเห็นครั้งแรกประมาณ เจ็ดสิบแปด กิโลเมตรเท่านั้น ซึ่งเป็นเรื่องปกติอย่างมากครับที่จะพบเห็นวาฬหลังค่อมในบริเวณเดิมๆ แต่แล้วในปี สองพันยี่สิบสอง วาฬตัวนี้ก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งนอกชายฝั่งแซนซิบาร์ของแทนซาเนีย ในมหาสมุทรอินเดีย ห่างจากจุดที่พบเห็นครั้งแรก หนึ่งหมื่นสามพันสี่สิบหก กิโลเมตร แต่ก็มีความเป็นไปได้เช่นกันว่าระยะทางที่วาฬเดินทางจริงๆครับ อาจจะไกลกว่านี้มาก แล้วรู้ได้ยังไงครับว่าวาฬที่พบเห็นเนี่ยครับเป็นตัวเดียวกัน ผลการศึกษาครั้งนี้อยู่บนพื้นฐานข้อมูลภาพถ่ายวาฬหลายพันรูปที่ส่งมาจากบรรดานักวิจัย นักสังเกตการวาฬ และบุคคลทั่วไปที่เป็นสมาชิกของเว็บไซต์ทางวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อว่า แฮปปี้วัน ดอท คอม ซึ่งจะใช้ เอ ไอ ในการจับคู่รูปร่างและรูปแบบของครีบหางของวาฬหลังค่อม เพื่อจัดทำเป็นแผนที่การเคลื่อนไหวของพวกมันในพื้นที่ต่างๆทั่วโลก ซึ่งรอยหางของวาฬนั้นครับก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ซึ่งสามารถระบุตัวตนได้เช่นเดียวกับลายนิ้วมือของมนุษย์ ก็มีอยู่ สอง ทฤษฎีด้วยกันนะครับ ที่วาฬหลังค่อมตัวนี้ครับ ได้ตัดสินใจออกเดินทางไกล ทฤษฎีที่หนึ่งครับก็คือการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ก็อาหารที่มีอยู่ที่เดิมครับอาจจะน้อยลงครับ เพราะว่าสภาพอากาศแปรปรวน มันก็เลยออกเดินทางเพื่อหาอาหารในที่แหล่งใหม่ ส่วนทฤษฎีที่สอง ก็คืออาจจะออกเดินทางเพื่อหาแหล่งเพาะพันธุ์หรือว่าแหล่งผสมพันธุ์ใหม่นั่นเองครับ วาฬหลังค่อมจะอยู่ในประเภทของวาฬบาลีนครับ หรือว่าวาฬกองกิน กินอาหารโดยการใช้บาลีนของกุ้ง เคย คริล แพลงก์ตอน หรือว่าพวกปลาตัวเล็กๆ พวกมันจะทำงานกันเป็นทีมครับ เพื่อต้อนฝูงปลา และก็หลอกล่อเหยื่อ มีทั้งการใช้ฟองอากาศ ใช้เสียง ซึ่งวิธีการหาอาหารเฉพาะอย่างหนึ่งของวาฬหลังค่อม ก็จะเรียกว่าการต้อนฝูงปลาโดยตะข่ายฟองอากาศ ก็คือจะมีวาฬตัวหนึ่งทำหน้าที่ปล่อยฟองอากาศเป็นวงกลมเพื่อล้อมฝูงปลาเอาไว้ แล้วก็วาฬตัวอื่นก็จะต้อนฝูงปลาให้ลอยขึ้นไปบนผิวน้ำ แล้ววาฬก็จะกระโดดงับเหยื่อบนผิวน้ำ วาฬหลังค่อมมีชื่อสามัญครับ นั่นก็คือ Humpback whale ก็มาจากลักษณะเด่นของหลังที่นูนขึ้นมา เหมือนกับคนหลังค่อมนั่นแหละครับ โดยมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Megaptera novaeangliae คำว่า Megaptera ครับ ก็แปลว่าปีกใหญ่ ก็มาจากครีบอกที่ยาว ส่วน Novaeanglia ครับ ก็มาจากนิวอิงแลนด์ โดยอ้างอิงถึงสถานที่นักล่าวาฬชาวยุโรป พบวาฬหลังค่อมเป็นครั้งแรก ก็คือเขตนิวอิงแลนด์ในสหรัฐอเมริกา โดยสมัยก่อนครับ วาฬหลังค่อมก็ถูกล่าอย่างหนัก ก็คือล่ากันเป็นแบบอุตสาหกรรมเลยนะครับ ทำให้พวกมันลดจำนวนลงอย่างมาก โดยคาดว่าวาฬหลังค่อมลดจำนวนลงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่จะมีการออกกฎหมายการระงับการล่าวาฬในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า หลังจากนั้นครับพวกมันก็ค่อยๆเพิ่มจำนวนมากขึ้น ปัจจุบันก็คาดว่ามีจำนวนประชากรอยู่ราว แปดหมื่นสี่พัน ตัว วาฬหลังค่อมจะเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์เมื่ออายุได้ สี่ถึงสิบ ปี โดยเฉลี่ยแล้วครับ วาฬตัวเมียจะออกลูก หนึ่ง ตัวทุกๆ สองถึงสาม ปี ตั้งครรภ์ สิบเอ็ด เดือน ลูกวาฬจะกินนมแม่นานถึง หนึ่ง ปีครับ ก่อนที่จะหย่านม ก็จะหากินกับแม่ประมาณ สอง ปีนะครับ ก่อนจะแยกตัวไปผจญภัยในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ โตเต็มที่ครับ หนักได้ถึง สี่สิบห้า ตัน ยาว ยี่สิบห้า เมตร มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ แปด ของวาฬทั้งหมด ทุกคนสงสัยไหมครับว่า นมของวาฬนั้นอยู่ที่ไหน ถ้าดูจากรูปเราจะเห็นว่าลูกวาฬหลังค่อมกำลังดูดนมแม่อยู่นะครับ นั่นก็แสดงว่านมของวาฬอยู่ใต้ท้อง วาฬจะไม่มีเต้านมให้ลูกดูดเหมือนกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่อยู่บนบกนะครับ แต่จะมีหัวนมหรือว่าต่อมน้ำนมอยู่ โดยแม่วาฬจะใช้วิธีบีบและพ่นน้ำนมใส่ไปในปากของลูกวาฬ จะมีกล้ามเนื้ออยู่รอบๆปากต่อมนะครับ เพื่อทำการยืดหัวนมออกและดึงหัวนมกลับเมื่อให้นมเสร็จ นมของวาฬครับจะมีลักษณะหนืดเหนียวและขุ่น คุณสมบัตินี้นี่เองครับที่ทำให้น้ำนมจากแม่วาฬละลายไปกับน้ำได้ยาก นี่ก็จะเป็นรูปวาฬหัวทุยนะครับ ป้อนนมลูกในมหาสมุทรอินเดีย เมื่อเดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยห หกสิบสาม ก็ภาพจาก คุณไมค์โคลอสเตเลฟ ช่างภาพใต้น้ำและผู้ถ่ายทอดโลกใต้ทะเลจากกรุงมอสโก ตอนนี้เรารู้นะครับว่าวาฬมีหัวนมอยู่ใต้ท้องครับ แต่มีใครรู้ไหมครับว่า วาฬมีหัวนมกี่หัวครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้นะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์แบ่งปันข้อมูลกันด้วยนะครับ วาฬหลังค่อมครับ ก็จะกระจายพันธุ์อยู่ทั่วโลกนะครับ แล้วก็จะมีการแบ่งออกเป็น สิบสี่ กลุ่มตามแหล่งที่อยู่อาศัยครับ กลุ่มแรกครับก็คือ อยู่หมู่เกาะอินเดียตะวันตก อยู่แถบทะเลแคริบเบียนนะครับ แถวคิวบา เปอร์โตริโก ที่เราเห็นเป็นวงกลมนี้นะครับ นั่นก็คือเขตอบอุ่นพื้นที่ผสมพันธุ์แล้วก็ออกลูก เราก็จะเห็นว่าอยู่แถวเส้นศูนย์สูตร ส่วนเส้นปะโยงไปนั้นครับ ที่เป็นสีเขียวก็คือพื้นที่หากิน ก็จะหากินตลอดแนวมหาสมุทรแอตแลนติก ตั้งแต่อ่าวเมนที่อยู่ระหว่างสหรัฐกับแคนาดา ยาวไปจนถึงนอร์เวย์ และสงสัยไหมครับว่าทำไมถึงเรียกหมู่เกาะแถบทะเลแคริบเบียนว่าเป็นหมู่เกาะอินเดียตะวันตก ก็คือในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ครับ คริสโตเฟอร์โคลัมบัส และก็กองเรือสเปนของเขาครับ ออกเดินทางจากสเปน แล้วมาถึงหมู่เกาะในทวีปอเมริกา เห็นคนพื้นเมืองครับหน้าตาคล้ายกับคนที่อยู่อนุทวีปอินเดีย ตอนนั้นก็รวมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในปัจจุบันด้วยนะครับ ก็จะถูกเรียกว่าอินเดียตะวันออก คริสโตเฟอร์โคลัมบัสครับ จึงคิดว่าตนเองได้ลงจอดเรือที่ส่วนตะวันออกสุดของหมู่เกาะในอนุทวีปอินเดีย จึงเรียกชาวพื้นเมืองว่าอินดิโอหรือว่าอินเดียน ชื่อชนเผ่าที่เราน่าจะคุ้นหูกันมากที่สุดครับ นั่นก็คือชนเผ่าอินเดียนแดง และเรียกพื้นที่ที่เพิ่งค้นพบใหม่นี้ว่าเป็นอินเดียตะวันตก ซึ่งเดิมทีครับคำว่า West Indies หรือว่าอินเดียตะวันตกใช้กับทวีปอเมริกาทั้งหมด กลุ่มที่สองครับนั่นก็คือหมู่เกาะเคปเวิร์ดและแอฟริกาตะวันตกเฉียงเหนือ ก็จะขึ้นเหนือไปหากินแถวนอร์เวย์แถวกรีนแลนด์นู่นแหละครับ กลุ่มที่สามแปซิฟิกตะวันตกเฉียงเหนือ อยู่แถวจังหวัดโอกินาวาของญี่ปุ่น และก็ฟิลิปปินส์ กลุ่มประชากรนี้ครับ แหล่งอาหารส่วนใหญ่จะอยู่ในทะเลแบริ่งตะวันตก และก็นอกชายฝั่งของรัสเซีย และหมู่เกาะอาลูเชียนใน阿拉สกา กลุ่มที่สี่อยู่ที่ฮาวายครับ ก็จะหากินอยู่ในแปซิฟิกตอนเหนือ รวมถึงหมู่เกาะอาลูเชียน ทะเลแบริ่ง อ่าว阿拉สกา 阿拉สกาตะวันออกเฉียงใต้ และก็บริติชโคลัมเบียตอนเหนือของแคนาดา กลุ่มที่ห้าอยู่ที่เม็กซิโกครับ เพาะพันธุ์ตามแนวชายฝั่งแปซิฟิกของเม็กซิโก และหมู่เกาะเรวิลาวิเกโด เคลื่อนผ่านคาบสมุทรบาฮากาลิฟอร์เนีย แหล่งอาหารก็จะกว้างนะครับ ก็ตั้งแต่แคลิฟอร์เนียไปจนถึงหมู่เกาะอาลูเชียนและ阿拉สกา กลุ่มที่ หก อยู่ที่อเมริกากลางครับ เพาะพันธุ์ตามแนวชายฝั่งแปซิฟิกของอเมริกากลาง รวมถึงนอกชายฝั่งคอสตาริกา ปานามา กัวเตมาลา เอลซัลวาดอร์ ฮอนดูรัส และนิการากัว แหล่งอาหารก็จะอยู่นอกชายฝั่งตะวันตกของสหรัฐอเมริกาและบริติชโคลัมเบียตอนใต้ กลุ่มที่ เจ็ด ก็คืออยู่แถวบราซิลครับ กลุ่มที่ แปด อยู่กาบอง และก็แอฟริกาตะวันตกเฉียงใต้ กลุ่มที่ เก้า แอฟริกาตะวันออกเฉียงใต้และเกาะมาดากัสการ์ กลุ่มที่ สิบ ออสเตรเลียตะวันตก สิบเอ็ด ออสเตรเลียตะวันออก กลุ่ม สิบสอง อยู่ที่โอเชียเนียครับ แล้วก็กลุ่มที่ สิบสาม อยู่ที่แปซิฟิกตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งประชากรวาฬหลังค่อม เจ็ด กลุ่มในซีกโลกใต้ ก็ตั้งแต่กลุ่มที่ เจ็ด ถึงกลุ่มที่ สิบสาม ครับ ซึ่งทั้งหมดก็จะหากินในน่านน้ำแอนตาร์กติกา ส่วนกลุ่มที่ สิบสี่ ก็คืออยู่ที่ทะเลอาหรับครับ ซึ่งประชากรของกลุ่มนี้ก็ไม่ได้อพยพไปไกลนะครับ ก็จะหากินอยู่แถวทะเลอาหรับนี่แหละครับ ส่วนเจ้าตัวที่เดินทางไกลที่ได้พูดถึงตอนต้น จากนอกชายฝั่งโคลอมเบียไปจนถึงนอกชายฝั่งแซนซิบาร์ของประเทศแทนซาเนีย ก็น่าจะมาจากประชากรจากกลุ่มหมายเลข สิบสาม เดินทางไปยังกลุ่มหมายเลข เก้า นะครับ ในน่านน้ำไทยครับ ก็จะมีการพบเห็นวาฬหลังค่อมอยู่ สอง ครั้งด้วยกัน ครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ครับ ที่อ่าวปอจังหวัดภูเก็ต ส่วนครั้งที่สองครับ พบเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ระหว่างจังหวัดภูเก็ต แล้วก็เกาะพีพีจังหวัดกระบี่นะครับ ส่วนทั้งสองครั้งครับ ก็พบที่ทะเลอันดามัน นั่นก็แสดงว่าวาฬหลังค่อมที่พบเห็นทั้งสองครั้งครับ ก็คงน่าจะมาจากกลุ่มที่ สิบสี่ นั่นแหละครับ ก็คือมาจากทะเลอาหรับ และเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบห้า นี้เองครับ มีนักท่องเที่ยวถูกวาฬหลังค่อมงับเข้าไปในปากเลยครับ ซึ่งก็จะเป็นชาวเวเนซุเอลานะครับ ที่มาอาศัยอยู่ในชิลี ชื่อเอเดรียน ซิมันคาส วัย ยี่สิบสาม ปี แล้วก็พ่อของเขาครับ นายพายเรือคายักผ่านช่องแคบแมกเจลแลนทางตอนใต้ของชิลี ซึ่งเอเดรียนครับก็ได้ถูกวาฬหลังค่อมตัวหนึ่ง งับเขาเข้าไปในปากพร้อมกับเรือคายัก ก็อยู่ในปากวาฬประมาณ สาม วินาทีนะครับ แล้วก็วาฬก็คายเขาออกมา ซึ่งผู้เชี่ยวชาญก็ให้ความเห็นว่าวาฬหลังค่อมตัวนี้ครับ คงหากินอาหารตามปกตินั่นแหละครับ แต่ว่ามาโผล่งับเข้ากับเรือคายักของนักท่องเที่ยวพอดี เมื่อวาฬงับเขาเข้าไปแล้วครับ ก็คงรู้เลยเลยว่าไม่ใช่อาหารที่จะกินได้ เพราะว่ามีขนาดใหญ่เกินไป ก็เลยคายเขาออกมา เพราะวาฬหลังค่อมครับ ก็จะเป็นวาฬกองกิน ก็จะกองกินพวกแต่พวกกุ้ง เคย แล้วก็ปลาตัวเล็กเท่านั้นใช่ไหมครับ ส่วนอาหารที่มีขนาดใหญ่กว่านั้นครับ วาฬก็จะกินไม่ได้ครับ สำหรับเอเดียนเองครับ ก็ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดนะครับ ครับนี่ก็คือวาฬหลังค่อมครับ สัตว์ที่เคยถูกล่าอย่างหนักจนเหลือประชากรที่น้อยนิดครับ ก็ยังดีนะครับที่มีการอนุรักษ์กันครับ ทำให้ประชากรของพวกมันปัจจุบันก็คงจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆครับมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไรครับ ก็คอมเมนต์แบ่งปันข้อมูลกันได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมและกดติดตามครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ